สวัสดีครับเพื่อนๆที่เคารพรักทุกคนทุกท่านครับ วันนี้ มี คลิปมีเรื่องที่จะมา ให้เล่ให้กว้างนะครับนะ พอดีตอนเช้า โบว่าที่ออกไปเดินออกกำลังกายตะกี้แล้วรับเด็ดว่าเจ้าเจ้า พอออกไปได้สักเดี๋ยวก็เห็นน้องจอกับน้องจอน้องจอน้องจอ <laughs> ไม่ทราบว่าก้องไกลกับก้องน้องจอไม่ทราบก้องไกลเดินอยู่ใน ในทาง ทีนี้โอ้ก็เลย เดินเข้าไปเล่ เล่อาการแล้ว ไม่คุ้นก็ไม่ไม่ค่อยจิกตัวคนเต่าใดนะครับเดินไปตามสายถนนไม่ให้ก้าวไกลแต่ว่าก็ ทิ้งห่างกันไม่เต่าใด พอปูก็ไปไกลๆก็เขาวิ่งหนีขึ้นต้นไม้ นะครับ วิ่งหนีขึ้นไปบนต้นไม้แล้วก็กวางไปตามปริปทานะครับนะวิ่งกวาง โคนต้นไม้ไปตามธรรมชาตินะครับนี่ดังแต่ว่าปูทำท้ายไม้เล่นี่นะครับ แต่ว่านั่นแหละคือก็มีโซ่ยังติดอยู่เลยกับโซ่แสดงว่า นะครับเจ้าของก็ ดูแลอยู่นะครับแต่ว่าไม่ทราบว่าพันปลือแต่ว่าได้ลุดลักลุด โซ่มานะครับ นี่โซ่แต่ว่าเล่เล่อาการพฤติกรรมพฤติการนะ แสดงว่ามันต้องอยู่กับคนมานานแล้วไม่ทราบว่าเลี้ยงมาตั้งแต่เล็กลูกเล็กเด็กแดงหรือว่า มาฝึกก็ตอนไหนก็ไม่แน่ใจหรือว่าซื้อมาจากไหนที่เขาฝึกลิงขึ้นเปล่านะครับนะ ฝึกน้องจอขึ้นเปล่า เราดูอาการพฤติกรรมแล้วนะครับก็คือโรจักจีป้า นะครับโรจักจีเวียง ใต้ตู้ให้ไปอยู่ในติดตั้งแต่ว่าไม่เกี่ยวไม่ติดกับต้นไม้นะครับเวลากวางเวลาโอน ก็ดูแลอาการว่า ไม่มี อาการแต่ว่าติดติดจีกองจีเกี่ยวอะไรเลยนะครับนะมีกลองแกลวปุ๊บปั๊บเปี้ยวคว้าวเลยนะครับนั้น โอ้ก็เดินไปตามไปท้ายไปเขาก็หนีไปเรื่อยนะครับนะไม่ให้ก้าวไกลแต่คงจะคิดว่าอ่ะนะว่า คนนี้จะมาจับเรื่องปันปลือหรือปันไหนก็ไม่แน่ใจนะมีอาการหมกระยมโลกกันลาวด้วยกับนะพอผูกกาไปแก่ๆกับเขากระยมโลกผมแบบว่า เด็กเขาเรียกว่าลิงลอกเจ้าลิงลอกเจ้าแต่ว่านะครับนะ กระยมกิ่งไม้หมกิ่งไม้ โอ้ก็เดินตามไปเรื่อยๆก็ใต้ไปเรื่อยเขาก็วิ่งไปเรื่อยนะครับนะวิ่งไปเรื่อย จริงๆที่บอกว่าเป็นก้องใกล้ก็ไม่รู้ที่บอกใกล้ นะครับไม่รู้เจ้าก้องเป็นใกล้ ถึงที่นี่ วาวไปเล่เดินตามไปดูไปใต้ไปนะครับนะถึงกันในใจคิดอยู่อย่างนึงนะครับ นี่ถ้าบังเอิญคือว่าข้าวไปในหมู่บ้าน ผลจากนี้ข้าวไปในหมู่บ้านนะครับถึงกับไปเจอกับเด็กๆหรือว่า บุคคลที่มีความเกรงมีความกลัวต่อน้องจอนี่ครับไม่ทราบว่าจะทำร้ายไหมนี่แหละคิดอยู่ครับ ซึ่งแต่นี่ไม่รู้ว่าจะบอกกล่าวกับใครว่าให้ทำพันปลือ ถึงจะให้ตอนนั้นไปในทิศทางไหน ตามเจ้าของก็มาเอาคืนก็ไม่รู้เจ้าของเป็นใครนะครับ นี่ บางครั้งบางคราวนะครับน้องจอนี่เขาก็อาจจะว่า ผู้คนที่มาใจเจ้าของเขาอาจจะมีการ เอ่อต่อต้านแอนตี้มังไม่หรือไม่ประการใดก็ไม่แน่ใจนะครับนะ ถึงธรรมชาติ ธรรมชาติทุกชีวิตต้องมีการ เอ่อห่วงตัวรักษาตัวป้องกันตัวนะครับไม่อยากให้ใครทำร้าย ถึงเห็นคนเดี๋ยวแสดงอาการบางอาการบางที่เขาก็วิตกกังวลนะครับนะอาจจะว่าอ่ะที่จับฉันไหมวะ ที่มาลามฉันเหล่าไหมวะ หรือว่าที่ทำร้ายกันไหมวะอะไรแบบนี้ตัวกับบางที่นะครับบางที่ก็มีน้องสุนัขมั่งอะไรมั่ง จะเจอปอกกระไหลตอนเดี๋ยวเอาเดี๋ยวลายเขาก็ต้องวิ่งตรงนี้ ทีนี้พอหลังจากนั้นก็ มีความตื่นตระหนกตกใจ นะครับกลัวนะครับกลัวกลัวเหมือนกันนะครับมันอาจจะเป็นไปได้ กับการที่ว่า เจอ สิ่งที่เขาสามารถจะโชว์ได้เลยเขาก็จะทำร้ายนะครับ นี่นะครับน้ำนี่พฤติกรรมที่เขาไปตอนนี้อยู่บนต้นไม้นะครับ โอก็เดินตามไปเรื่อยใต้ไปเรื่อยเขาก็หนีไปเรื่อยนะครับนะไปเรื่อยไปเรื่อย อ่านี่นะครับนะเห็นอันนี้ก็มีใต้โซ่ยังหอยอยู่เลยนะครับใต้โซ่ ใต้โซ่ลำนะครับนะใต้โซ่ลำยังหอยอยู่ แต่ว่าเขาก็ป้าแข็งนะครับนะป้าแข็งโซ่ไม่ติดไม่คล้องเลยนะครับเขาโดดจากกีเวียงโดดจากกีป้า เลี้ยงให้ว่าโดดจากกีป้าตัวนะ บ่งบอกถึงว่า เขาได้รับการลำโซ่เลี้ยงดูโยนนานเลยนะครับนะเพราะว่ามีความคล่องแคล่วมากเลยกับการที่ว่าป้าโซ่เครื่องวันอันนี้เครื่องลำนี้นะครับ ก็มีนะครับส่วนมากก็จะจ่ายขึ้น ขึ้นมาเปล่านะครับมาเปล่า มาเปล่าตอนสูงสูงคนขึ้นไม่มี ก็เลยใจน้องจอนี่นะครับนะน้องจอให้ขึ้น บางตัวก็ตั้งเสริมมาจากไหนแล้วเด็กก็ฝึกอยู่ในไกลครับผมก็ จำไม่ได้เหมือนกันบอกไม่ถูกเหมือนกันว่าที่ไหน เป็นราคาไล่ไล่ไล่ต่างกันนะครับนะก็ตั้งมาพามาที่ก็เลี้ยง ส่วนใหญ่แล้วก็ไว้อาราไปขึ้น มาเปล่านะครับขึ้นมาเปล่า ขึ้นสะโต นะครับนะที่ว่ารู้ๆอยู่ว่าที่เขาเลี้ยงก็ใจห้านก็ขึ้น ขึ้นมาเปล่าเป็นลัก ก็ดูลูกสะโตก็ขึ้นสะโตนะครับ เขาก็มีรายได้จากการแต่ว่า ให้น้องโจไปทำงานนะครับนะ แต่ส่วนส่วนน้องโจ อ่าน้องนี่นั้นไม่จับก้องก้อยนะครับนะไม่จับก้องก้อย โยโย่ก็โอ้เดินเดินมาก็เห็นแล้ว นะครับพอเห็นโอ้เขาก็ควับขึ้นต้นไม้ อะไรกันนี้ไปเรื่อยหากินไปเรื่อยประมาณวันนี้ไปด้วยหากินไปด้วยเราเรียกว่าเวลาพบสิ่งอะไรที่กินได้เขาก็เอามากินกินเกี่ยวเกี่ยวจิ้มจิ้มนะครับ แล้วก็นี่ก็เดินไปเรื่อยเดินไปเรื่อย โอ้คิดจะว่าอีมึงไปตั้งนั้นไม่ความว่ามันเปลือเพราะว่าข้างหน้าอีกไม่ไกลนะครับนะหานี่เลยกับนานั้นนั้น ซ้าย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 หลามไปติดกับเชือกเขาก็สามารถจะไปปลดไปไปเอาออกได้นะครับนั่นในแต่ความเก่ง แต่ยังมีความชำนาญพอสมควร อย่างนั้นเลยแหละ มุ่งทางไปติดตะวันนั้นก็คือมีต้นสะตอนะครับนะเราว่าแถวเราว่าแถวแถว นี่จังหวะนี้สะตอยังมีอยู่มั่งเลยถึงบางต้นก็ เจ้าของก็ขี้เกียจที่จะขึ้นที่จะเกี่ยวไปไกลก็พอราคามันโตกันก็เลยปล่อยให้มันสุก ซึ่งนี่เลยกับน้องโจนี่มุ่งหน้าไปตั้งนั้นหรือว่าจะรู้ว่าตรงนั้นมี สะตอสุกจะลงไปไล่ที่จะได้กินมั่ง <laughs> โอ้ก็ตามไปตามไปนั่นก็ นี่นะว่าก็วัดวัดเกรงใจปูยกกันและไม่รู้จะไปได้ดีแต่นั้นผมยกยกปูยกกันนะครับปูไปตายเขากระยมกระยม ลอกลอกนะครับนะลอกกัน <laughs> ไอ้นี่ตรงนี้ เลยอาการเลยจะไปต้นมะพร้าวด้วย ลบไปลบมาลบไปลบมานะครับ อ่านี่นะครับในเนี่ยใต้โซ่ไปหมุนเกี่ยวเกี่ยวกับกิ่งไม้เขาก็สามารถจะพลิกตัวได้นะครับนะพลิกตัวได้ปล่อยใต้โซ่จุดจากกิ่งไม้นะครับนั่นหอยลิงลิงนั่นครับ อายุตั้งแต่ใดก็ไม่สามารถที่เราได้เพราะว่าปูก็ไม่ทันทักกรณีในเรื่องนี้แต่ว่าเล่เลยจำนานเลยครับนะจำนานเลยครับจำนานในการฟาดตัวจำนานในการฟาดรู จำนานในการที่จะหาอาหารในป่าหรือว่าเขาอาจจะจับมาจากป่าป้ามาเลี้ยงป้ามาคุ้นจนว่า ถ้าอกเข้าใจใส่การได้เลยเขาก็ แบ่งปันกันมาแต่ปันถือประกันใดก็ไม่แน่ใจนะครับนะแลกความโครงเคลวพอต้องอย่างแรกเลยนะครับนะเฟี้ยวฟ้าวเลยขึ้นต้นไม้ นะครับจะไปหาหมดหาแมงกินด้วย นี่ไงมาถึงนี่เลยนี่กระรอกก็จะมากินลูกตะโตกันนะครับ กระรอกก็จะมากินตะโตกันว่าของผมน้องโจกันเลยรับหลัง <laughs> คลิปนี้ก็จบตอนนี้ก่อนนะครับนะจบตอนนี้สวัสดีครับผม